สงสัยเป็นเด็กที่คุณวาเขาสงสาร รายนี้เขารักเด็ก
แต่มันก็ไม่ควรปะ ทำไมต้องพามาด้วยก็ไม่รู้
น้องดาววีคิดสมาย
เอาเท่านี้ก่อน
ได้ครับ
เราโชคดีที่ยังคุยกับคุณวารู้เรื่อง คุณวาเป็นถึงผู้จัดการของบริษัทที่พวกเราไปเสนองาน ยังไง พวกเราก็ได้งานนี้ชัวร์ค่ะ
ผมก็หวังให้เป็นแบบนั้น เพราะถ้าไม่ได้งานนี้พวกเราจบเห่แน่ บริษัทที่เราสร้างมากับมือจะไม่มีค่าแม้แต่บาทเดียว
เอานะคุณ เราต้องมีหวังสิคะ เราทำได้ เออ คุณนัดคุณวามาร้านอาหารหรูแบบนี้ อาหารต้องแพงมากแน่ๆ คุณเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเหรอคะ
เสี่ยชัดเขาให้ยืมมา แลกกับการให้เปอร์เซ็นต์การเสนองานของเราครั้งนี้ เงินนี่เป็นเดิมพันชีวิตพวกเรา ว่าจะฟู่ หรือฟุบ
ได้ค่ะ วากำลังเข้าไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณวา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่วันนี้คุณวายอมรับนัดพวกเรานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอ
อุ๊ยเอ่อไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เชิญนั่งเลยค่ะคุณวา
สวัสดีค่ะ
นี่หนู มาผิดงานหรือเปล่า มาหาใครเนี่ย
ไม่ผิดหรอกค่ะ น้องดาวมากับฉันเอง ไปน้องดาวไปนั่งกัน
ค่ะพี่วา
สงสัยเป็นเด็กที่คุณวาเขาสงสาร รายนี้เขารักเด็ก
แต่มันก็ไม่ควรปะ
เอานะ นั่งนั่ง
ทำไมต้องพามาด้วยก็ไม่รู้
เออ คุณวาครับ
คะ
ถ้าไม่ได้หารวมเด็กด้วย เด็กคนนี้จะมีเงินไหมครับ พองบของผมมีค่อนข้างจำกัด เลี้ยงได้แค่คนเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันออกให้เอง ไม่ต้องให้น้องดาวเขาออก
แต่คุณวาคะ แบบนี้ก็เท่ากับว่า เด็กคนนี้เอาเปรียบพวกเราสิคะ
อย่าคิดแบบนั้นเลยค่ะ พี่สองคนจะได้รับสิ่งดีๆ ถ้าพี่ใจดี
ฉันเห็นด้วยกับที่น้องดาวพูดนะคะ
พ่อแม่เด็กไปไหนเนี่ย
ทานเลยค่ะ
เอ่อ คุณวาครับ ยังไงผมฝากดูแลงานตรงนี้ให้หน่อยนะครับ เพราะงานนี้มันสำคัญกับพวกเรามาก
ฉันทำเต็มที่ตามขั้นตอน ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
พี่วาคะ น้องดาวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ได้จ้ะ
ค่ะ
น้องดาวเป็นอะไรหรือเปล่า
ทำอะไรของเธอเนี่ยยีเด็กซุ่มซ่ามดูสิโต๊ะเปียกหมดเลย ต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าต้องจ่าย เธอจ่ายเองนะ พวกฉันไม่จ่ายให้หรอก
ใช่ แต่ถ้าจะให้ดีเธอออกไปเลยดีกว่า ถ้าไม่ออก ฉันจะเอาน้ำสาดไล่
ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ค่ะ เรื่องแค่นี้เองไม่เห็นต้องให้เป็นเรื่องใหญ่โตเลย
เดี๋ยวหนูชดใช้เองค่ะพี่วา
เธอจะเอาปัญญาที่ไหนไปชดใช้ แค่ค่าอาหารพวกนี้เธอยังไม่มีจ่ายเลย
ทำไมน้องดาวจะจ่ายไม่ได้คะ น้องดาวจ่ายได้มากกว่าพวกคุณอีก
มากกว่า
คุณวาหมายความว่ายังไงคะ เด็กคนนี้เขาเป็นใคร
ก็หมายความว่า น้องดาวคือลูกเจ้าของบริษัทยังไงล่ะคะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อจะตามมาทีหลัง แต่หนูว่าไม่ต้องให้ท่านมาแล้วล่ะค่ะพี่วา
ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะโทรไปบอกท่านประธานว่าไม่ต้องมาแล้ว แล้วก็จะพาน้องดาวไปส่งที่บ้านเลย
เออคุณวาครับอย่าเพิ่งใจร้อนสิครับเออน้องดาวมีอะไรเราก็มาคุยกันก่อนได้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ที่พวกพี่สองคนทำไปเมื่อกี้ต้องขอโทษน้องดาวจริงๆ เดี๋ยวโกรธพวกพี่เลยนะ นะคะ
ไปกันเถอะค่ะพี่วา
ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวสิคะน้องดาวคุณวาน้องดาว โอ๊ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
ไม่น่าไปทำแบบนั้นกับน้องดาวเลย
ใครจะไปคิดล่ะว่าเด็กที่เราดูถูกจะเป็นลูกของประธานบริษัทโอ๊ยจบกันชีวิตฉัน
หยุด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 ไม่ให้เกียรติผู้ฉันที่มาคอยต้อนรับเลย
ใช่ ถ้าจะกินแบบนี้ก็ไปกินที่อื่น
นี่พวกนาย รังเกียจที่ฉันเอาข้าวเหนียวมากินกับชาบูเหรอ
เออ
Lovely แฟมิลี่ ทีวี
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตื่นตื่นลูกค้า วี ไอ พี มาแล้วเร็ว
ใครมานะ
ลูกค้า วี ไอ พี
ฮะ ลูกค้า วี ไอ พี มาแล้วเหรอ
เออแต่งตัวเรียบร้อยเร็ว งานนี้สงสัยจะได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ ค่าคอมสูงเร็วแน่ๆ หวานเจี๊ยบ
คงแง่แล้วสิ ไม่งั้นบอสคงไม่ให้ออกมาต้อนรับแบบนี้หรอก ว่าแต่ลูกค้าอยู่ไหนเนี่ย
นู่นไง อยู่นู่นไง
นั่นเหรอลูกค้า วี ไอ พี ทำไมแต่งตัวบ้านนอกแบบนั้นล่ะ
ไอ้ยา หมดกันทีนี้ค่าคอมสูงสูงฝันสลายซะแล้ว
เอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้นๆจัง เหมือน
เหมือน
ไอ้มิว
ไอ้มิว
ผมไม่สนหรอกนะว่าเขาจะเป็นคนบ้านนอกหรือเปล่า ต่อให้เขาซื้อสินค้าเราแค่ชิ้นเดียว หรือไม่ซื้อเลย คุณทั้งสองคนก็ต้องต้อนรับเขา พาเขาไปทานข้าว นี่คือคำสั่งจากผม ประเวศ
บอส บอส ฮัลโหลครับบอส เฮ้ย
เป็นไงบ้างบอสว่าไง
บอสไม่สนใจนะสิ เอ้า
แล้วได้บอกหรือเปล่าว่าตอนเรียนบ้านมันเก็บของเก่า
บอกแล้วแต่บอสไม่ฟัง
แบบนี้เราก็ต้องพาพวกมันไปแล้วสิ
เออนะสิ เอา ขึ้นรถได้แล้วจะได้รีบไป
เร็วๆเสียเวลา เดี๋ยว ไปกันเถอะ
ดูมันดิ
โหเพื่อนอย่าทำหน้าสุริงแบบนั้นสิพวกเราแค่เราเล่นกันขำๆเองเนาะ
ใช่ นานๆเจอเพื่อนเก่าทีก็อยากหยอกล้อรำลึกความหลังกันหน่อย นี่ตัวเอง มาคบกับมิวมันได้ไงเหรอ อย่าบอกนะว่ามันลอยน้ำเกยตื้นมาก็เลยจับมันมาเป็นแฟน
มิวเขามาจีบเราตอนอยู่ปีสองน่ะ
โหมิว นี่แกจบปริญญาเขาด้วยเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เราก็เรียนตามปกติเหมือนพวกนายนั่นแหละ ทำไมเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าแค่อยากรู้เฉย
จะคุยเรื่องนี้ทำไมหรือมันก็รู้หรอกว่าเราเรียนไม่จบ
เออว่ะลืมลืม
เอา เฮ้ย กินดิรออะไรอ่ะนานๆจะได้กินทีนะเว้ย
มิวข้าวเหนียวล่ะ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อ่ะเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
มิว กินรวมเดี๋ยวออมตักให้
ขอบใจนะออม
อืม หยุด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  มันจะเกินไปแล้วนะไม่ให้เกียรติผู้ฉันที่มาคอยต้อนรับเลย
ใช่ พามากินชาบูแต่เอาข้าวเหนียวจิ้มกันซะงั้นแบบนี้มันหยามกันชัด
หยามกัน หยามกันยังไงคะ ปกติคนต่างจังหวัดก็กินข้าวเหนียวกันอยู่แล้ว กินชาบูอย่างเดียวพวกเราก็กลัวจะไม่อยู่ท้อง
ถ้าจะกินแบบนี้ก็ไปกินที่อื่น หรือไม่ก็แยกโต๊ะกันไปเลย
นี่พวกนาย รังเกียจที่ฉันเอาข้าวเหนียวมากินกับชาบูเหรอ
เออ
มีเรื่องอะไรกัน
บอส บอสครับ นี่ไงครับ ไอ้มิวกับแฟน อดีตเพื่อนผมที่ผมเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ มันเป็นคนบ้านนอก มันไม่มีเงินมาซื้อสินค้าของพวกเราหรอกครับ
ใช่ พวกคุณพูดถูก พวกเขาสองคนไม่ได้มาซื้อสินค้า แต่เขา จะมาซื้อบริษัทเรา
ซื้อบริษัท จริงเหรอครับบอส
จริงสิ นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาคือเจ้าของคนใหม่ของบริษัทนี้
งานงอกแล้ววอแวเอ้ย
ขอโทษครับ
ผมก็ขอโทษเหมือนกันครับ
ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ เพราะพวกเรา ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไปแล้ว
มิวเพื่อนให้โอกาสพวกเราเถอะนะ
ใช่เพื่อน
ไม่ให้ และฉันก็ไม่รับพวกคุณทำงานที่นี่อีกต่อไปด้วย เชิญค่ะ
ว่าแล้วตากระตุกแต่เช้าเลย ตกงานจนได้แล้ว
แล้วทีนี้จะหางานที่ไหนทำล่ะ งานยิ่งหายากๆด้วย
อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป อะหอมแดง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 อะหอมแดงเป็นลูกฮิปโป เกิดหลักที่สี่สะเกตแต่คนทั่วประเทศโหวตให้ชื่อ